เอาละลาขีบมันโดดลงมาคนสุดท้ายทั้งทั้งที่เรามีคนเยอะกว่า แต่ว่าราขีบยังรอดและจูปิเตอร์
ดิว เยอะ
โอ้โหแต่ช่องนี้ป่าลงช่องพอดีต้องถอยเลยโตสต็อปบอกว่าหยุดก่อน
โอ้โห
หยุดก่อนได้ไหมเรียบตรงนี้แล้วปีเตอร์ไปได้ตัวลองกองมาแล้วเอวิด้า เหมือนจะยืนไม่ไหวฮะเจวีตรงนี้เปิดศึกได้สวยฮะเล่นกับแอตแทกออราวอยู่ได้ไปคนละชีวิตโอ้แต่ว่าอีกช็อตหนึ่งมาดูตรงนี้กันบ้างครับสำหรับ EXP เจอบุรีรัมย์ EXP เจอบุรีรัมย์ดิวเก็บตัวเกตไฮมาได้ แบบนี้คนที่เข้ามาข้างหน้ามันจะไม่ไหวแล้วโมชิกำลังจะตายแล้วน็อกดาวน์ไปหนึ่งเจอ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ของตัวของปูนก้อนเก็บไป แล้วภูนาเบรกให้อยู่ ดึงกลับมาภูนาไหวหรือเปล่า แล้วทันหรือเปล่ากับระยะประชิดแบบนี้แล้วก็ไม่รอดนะเสร็จสายฟ้าคาราเมลดิวและสต็อปกันไปอะ
อือหือ EXP โยน option เข้าไปขออภัยครับ บี ไอ ยู ด้วยความกว้างแล้ว EXP เปิดประตูวาร์ปขึ้นมาเล่นชาร์จกับแอทแทกออร่าที่อยู่ข้างบนแค่สองคนครับ แล้วเปิด team fight ด้วยจำนวนคนที่มากกว่าโฟกี้โดดลงมาข้างล่างแต่ปูนก็โดนยิงซ้ำออกไปแล้วแอทแทกออร่าเหลือคนเดียวกำลังพันยาอยู่ และแอทแทกออร่าโดนซ้ำจากสต็อปออกจากเกมเหลือสามทีมสุดท้าย ซี จี จี ยิงอยู่ด้านล่างครับ
มาได้แค่ที่สี่สำหรับเกมนี้แล้วสามทีมตรงนี้แน่นๆเลยฮะฝ่าฟันกันมาแต่ว่าเอวิด้า โอ้โหเกมนี้น่าจะเป็นการแย่งแชมป์ระหว่าง ซี จี กับ EXP เท่านั้นเองอะ
อืมแต่ EXP นี่คือหลังจากเปิดประตูวาร์ปมาชาร์จ เอ เอ เสร็จปุ๊บเขาถอยนะ เข้าประตูวาร์ปตัวเองถอยออกไปแล้วปีเตอร์ไปโดนน็อกครับแบบสไลด์เข้ามาไม่ตรงคาราเมลแต่อ่อนไฟโดนน็อกเหมือนกันเอา ซี ดี จี แย่แล้วหรือเปล่า
เป็นดิวอะ
เสียไปสองคนตอนแรกจำนวนคนมากกว่าโดนดิวเก็บหมดเลย
คนเดียวก็เอาเรื่องฮะแล้วสายฟ้าเนี่ยอยู่ข้างบนตรงนี้ แล้วเหมือนจะรู้นะอ้าว
เฮ้ยเปิดวาร์ปมาขอ
โอ้โห
ขอเลยโอ้โห
เวอร์จัดเวอร์จัด
EXP ครบคนด้วยครับสิบสาม elim
วาร์ปนี่เวอร์จัดจัดนะวาร์ปมาหาระยะได้ใกล้ๆได้เปรียบอยู่แล้วในเรื่องของ position วันมอ รอเหลี่ยมตรงนี้เราจะจัดยิงทะลุสะบัดมาดิว โดนไปครึ่งหลอกแล้วเหมือนจะโดนยิงจากด้านบนด้วยสำหรับทางฝั่งของดิวฮะคอสคิวยิงเข้าไป
อืมแต่วงมันบีบออกจากบ้านหลังนี้ครับยังไง ซี จี จี ก็จะไม่มีพื้นที่เล่นอยู่ดีแล้วโดนล้อมหลายคนโยนระเบิดขึ้นไปคอสคิวพยายามจะสร้างคาราเมลตรงนี้อยู่ในขณะที่วันมอสายมือวิ่งไล่จับกับสต็อปอยู่ครับ
ระเบิดโซนไปฮะ
ได้แค่ยื้อเวลาจริง
ใช่ครับ
อยู่ในมุมแบบนี้ไม่ไหวนะครับ
และเหลือคนสุดท้ายฮะ คนสุดท้ายท้ายสุดจากตัวของคอสคิวแล้วสต็อปจะเล่นเองเพนี้ชาร์จมารอแล้วปิดเกมเกมนี้เลยฮะ
คอสคิว
ซี จี จบที่สองที่หนึ่งเกมนี้ EXP eSport ครับ
ดูเป็นการจบที่แบบว่านิ่งๆนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นไฟดึงนะครับแล้วก็ ซี จี จี จำนวนคนน้อยกว่ามากๆทำให้เขาไม่กล้าเปิดการปะทะเต็มๆ
ของและคาราเมลโดนระเบิดจากตัวของออกัสไปปูนาไปปะทะกับเอแทบในการเอาคืนจากรอบที่แล้วกันก่อนนะครับ
มีประตูวาร์ปอยู่ คาราเมลน็อกอยู่นะครับหาจังหวะดึงดึงตัวเองกลับมาแล้วมีถือ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไว้ในมือชัดอัพซ้ายมือตรงนี้เดินมาปะทะแน่นอนอ้อมหน้าหลังสายฟ้ายิงคมกว่าตรงนี้น็อกชัดอัพลงไปได้ครับ ซ้ำออกไปจากเกมทันทีครับคาราเมลโดนน้องอีกแล้วนะมุมไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือเปล่า เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เหมือนจะไม่ได้ค่อยได้ใช้ด้วยครับสุดท้ายโดนยิงซ้ำแล้วเพื่อนดึงได้สต็อปมา save สวยครับ
โอ้โหยังทันเวลาดูหลอดดิ แทบจะไม่เหลือแล้วด้วยครับ
มีเต็มอยู่กันเมื่อกี้ผมเห็นเต็มใน minimap เหมือนจะวิ่งมาเมื่อกี้เขา steal แต้มไปด้วยนะครับ เจ วี ออกัสโดนเต็ม steal ไปแล้วเต็มเปิดประตู warp เข้ามาชาร์จ อี เอส พี จากทางด้านหลังเอาละสิคาราเมลบอกเพื่อนเพื่อนวิ่งด่วนเพื่อนมี warp อีกแล้ว เจ วี อยู่ทางขวาโอสามตีปะทะกันตรงนี้แต่ว่าอ้าว
โอ้แล้วข้างหลังข้างหลังเหมือนจะมีคนเจ็บฮะน็อกดาวน์ไปก่อนหนึ่งคน EXP สายฟ้าแล้ว เจ วี คนสุดท้ายเป็นลิมิต เอ็กซ์ เอ็กซ์ เซเว่น นะครับ
กลายเป็นทางด้านของ EXP ที่
กันครับ
ครับ
EXP ข้างบนเหมือนจะเจอแสบหรือเปล่า เจอแสบฮะ
ขวาโอ EXP น่า
โอ้แล้วอยู่ในบ้านตรงนี้คนเดียวด้วยน่าจะยากนะฮะ
น่าจะไม่ไม่ยากเย็นนะ
โอ้ดูโอ้โห
ชาร์จมา ชาร์จจากบ้าน
ชาร์จมาตั้งแต่วันเสาร์นะมามา
<laughs>
มายิงวันพฤหัส
เดินเดินที่มาจากบันไดอ่ะชาร์จมาเลยอ่ะ
ราก รากมาเลยแล้วตอนนี้ก็รากมาเหมือนกันมาดิระเบิดโซนไปก่อนนะสำหรับตัวกัดฟอร์เจอกับเอวิด้า
โอ้แล้วเอวิด้าโดนระเบิดฟีดไปทำให้เดินลำบากมากครับจังหวะนี้ระเบิดย้อยสองคนสวยๆเลยอาวิด้าตรงนี้พร้อมกับปืนระเบิดมาพูนาวิ่งอ้อมขวาหมดทีมเรียบร้อย
โอ้โหสองลูก โอ้แฟดฟีด
บี อาร์ ยู เก็บไปอีกหนึ่งทีม
โอ้โหแฟดฟีดนี่คือแบบหนาว <laughs> มุมเมื่อกี้สามสี่ลูกฮะลอยไปแบบคมๆ
กลายเป็นว่าเหลือห้าทีมแล้วนะแล้วเป็นทีมใหญ่ทั้งนั้นเลยจากที่เราแซวกันเมื่อกี้ว่าโอ้ย map เมื่อกี้ออกไวกันหมด
นี่แบบนี้อยู่ <laughs> อยู่
map นี้ไปเคลียร์ทีมย่อยออกหมดเลยเหลือทีมใหญ่ตีกัน
ใช่
อี พี ซี จี ดี จี บี อาร์ ยู มีลาคลิปอยู่ตรงกลางครับแต่ว่าตำแหน่งของลาคลิปนี้คือมันจะโดนแซนด์วิชนะ
ใช่ครับ อืม
ทำให้อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นแล้วก็มีคอมเมมโมรี่ห้อยมาอีกหนึ่งคนเนี่ยโอ้นี่สไตล์
โอ้
gameplay เอ็ม จี เลย
โอ้ราคิบนี่เป็นเป็นเบคอนที่อยู่ตรงกลางเลยฮะรอขนมปังปิดประกบบนประกบล่างเลยนะ
นะครับ อ่าแล้วมีผักดองด้วย
โอ้โหดีเลยแตงกวาดอง
อร่อย <laughs>
ไหลมาที่ตัวของโมชิภาพจับมาที่ ซี จี จีรอเข้า
เฮ้ยซีดี จี เห็นเห็นทุกอย่าง
เข้าแกนวาร์ปกลับไปฮะเข้าเข้าแกนวาร์ปกลับไปก่อน
หาข่าวหาข่าวอุ้ยแต่แต่ข่าวมาพร้อมกระสุนนะทำไมทำไมมันเจ็บจังเลยข่าวอันนี้
ขามาพร้อมคนนะแล้วโอ้โหขาขาดไปก่อนหนึ่งฮะเจอแถบของวันมอเก็บโอซาก้าเจ็ดสิบเจ็ดไปแล้วยิงฟรียิงฟรีมาตรงนี้ฮะจากด้านขวามือของตัวเกตไฮระเบิดไปแบบโค้งๆไม่แน่เหมือนกัน
อุ้ยคมมาก
ซี จี จี อาจจะระบาดแล้วน็อกดาวน์ไปถึงสองคนระเบิดร้อยมาระเบิดร้อยมาอีกลูกหนึ่งมันกระจายมาแบบนี้แล้ว อี พี พร้อมที่จะแจมแล้วข้างบนข้างบนบอกเลยว่าราคิบฮะ
วาสนา เฮ้ย
ยิงฟรีเน้นมาแล้วบุรีรัมย์เดินเข้ามาใส่ปีเตอร์
เอียกพีจะแจมเหรอ
โอ้โหจบครับ ซี จี ตอนนี้เราอยู่สามที่มี อี พี บุรีรัมย์และก็ฝั่งนี้เอาลงเอารถมาเป็น
โอ้โห
มาเป็นตำแหน่งยืนนะ
ระเบิด ระเบิดเมื่อกี้ทำให้บีบตำแหน่งโมชิไปโดนกระสุนครับแล้วเปิดประตูวาร์ปเพราะว่าเดี๋ยวต้องลงจากพื้นที่ตรงนี้ครับแต่ว่าดิวยิงลาคลิปไปก่อนเอเวิร์ดหายออกไปรีเพย์อยู่ด้านล่างนี้จากเข้าประตูวาร์ปกลับมาก็ลำบากกลายเป็นการปะทะของสองทีมตรงนี้ระหว่าง อี เอส พี กับ บี อาร์ ยู และมีทีมแจมคือลาคลิปนั่นเองครับ
ใช่ครับ ย้อยย้อยมาเล็งฮะจูเปเตอร์เอ้ยรีเพย์มาไงมายังไงรีเพย์
รีเพย์โอ้โหโล่งๆวาร์ปวาร์ปมา
โอ้โห
เปิดประตูวาร์ปขาไปอย่างเดียวไม่มีขากลับเพราะขากลับอยู่นอกวง
วาร์ปมาขิดเลยฮะตรงนี้และลงมายิงฟรีบุรีรัมย์เจอกับทางฝั่ง อี เอ็กซ์ พี รอดูการ set up ระเบิดตรงนี้กันก่อนครับ โหปูพรมกันมาฮะ
อืมแต่ว่าระเบิดน่าใช้ไปจนเกือบหมดเลยครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ปะทะกันยาวมากๆนะสำหรับ
โอ้ยประตู
บีอาร์ ยู
ประตูไปที่โล่งๆตรงนั้นครับ และคาราเมลอยู่กันสี่ต่อสี่แล้วมีคนโดนแซงไปก่อนคาราเมลโดนไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดครับ
น่าใช้แบ่ง สองสอง เพื่อจะให้
โอ
อี เอ็กซ์
้
พี เล่นลำบากขึ้นในการโฟกัสครับ
โอ้ นี่เขาเขียนกราฟอะไรกันครับเนี่ยเส้นเต็มไปหมดเลยฮะโอ้โหวาดกราฟกันฮะ
โอ้โห น่าจะ กี่ประตูสี่วะสามประตูแล้ว
เขา น่า ข้างนอกนะเหมือนใช้ไม่ได้แล้วครับ
ใช่แต่ว่าพื้นที่นี้คาราเมลขึ้นไปค้ำด้านหน้าลาคลิปโดดลงมาแบบนี้เสียแอนิเมชั่นเล็กน้อยได้เปิดโคโดขึ้นมา
เฮ้ยมีคนลงมา
save ตัวเองเอาไว้ก่อนวิสตอปร็อกเก็ตหาแล้วซ้ำสเกมไปภูนาน็อกคาราเมลมาได้ เหลือสี่คนยังครบอยู่แต่ว่าเหมือนจะดึงเพื่อนลำบากแล้วดิวเลื่อน low มากครับภูนัทโดนยิงสวยมากๆสต็อปตรงนี้ make play กับ EXP แล้วเหมือนจะเป็นฝั่งของ EXP ที่จะได้แชมป์หรือเปล่าแล้ววาสนายังค้ำอยู่เลือด
ยังไม่แน่นะ
low หมดเลยเหลือดิวคนเดียวเช่นเดียวกับโมชิ
ไม่แน่นะ
one on one ยิงซ้ำไปพยายามจะดึงเพื่อนกลับมาจูปิเตอร์น็อกเอ้าลาคลิปก็อยู่เหมือนกันเอายังไงอะ
อยู่ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่และดิวดิวมีเข็ม
สามคนสามทีม
โอ้โหดิวบอกว่าพันยาก่อนแล้วโมชิกับดิวบอกว่าเอาแล้วลาขีบมันโดดลงมาคนสุดท้ายทั้งทั้งที่เรามีคนเยอะกว่าแต่ว่าราขีบยังรอดแล้วจูปิเตอร์
ดิว
แล้วดิวสะบัดหรือเปล่ามุมนี้วงมันหาดิวนะวงมันหาดิวนะ เอาแล้วฮะโมชิโมชิโดนยิงจากด้านหลังแล้วคนเดียวตรงนี้แล้วดิว
เรียบร้อย ลาคลิป ดิวคนเดียวสไนยิงไม่โดนเข้าไอ้วอลไปสายโดนตัวอยู่ดีครับดิวซ้ำมาเลยเกมไปลาคลิปจบสอง
อย่าบอกนะ เอ อ
EXP double Booyah ในวันนี้ครับ
จบสองก็เวอร์แล้วฮะโดดลงมาจากชั้นห้าชั้นหก
<laughs> มันไม่มีใครสนใจได้ยังไง
ใช่ลงมาเลือดเหลืออยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามีโคโน่แหละจังหวะที่พอที่จะยืนในการมาแบบพันเลือดมาได้ฮะ
โอ้เออ เพราะว่าทุกคนน่ะเขาวิ่งแบบจะชาร์จแล้วก็เลยไม่มีใครสามารถเข้ามาชาร์จตัวตรงอ่าลาคลิปเมื่อกี้ได้
ใช่ฮะ ใช่ EXP อ่ะยิงบุรีรัมย์ล้มหลายคนนะ
อืม
แต่ว่า EXP อ่ะล้มเพราะลาคิบ
อืม
ที่ยืนยิง